สิไปเขาควายที่ภูภูเขาควายที่ครับ
อืม
เขาควายเพิ่นว่าไปภูเขาควายเพิ่นน่ะยังเขาควายอยู่
อืม ภูเขาควาย เขาเจ้าอัน ไม่ออกเขาเจ้าว่าอยู่ โอ้ คาถาแข็งปานนั้นที่จังสิไปภูเขาควายครับ
<laughs>
อ๋อแข็งบ่แข็งก็ไปได้ตัวซั่นดอก มันสิเป็น
ปู่ท่านเคยไปใช่ไหมครับ
บ่
โอ้ยเฮ็ดจังไดสิได้ตัวเลขแนวทางน้ำปูเนาะค่ะ โทร
โทษตัว
เนาะค่ะ คันโทรติดเตี้ย
คันคันโทษติด เพราะว่ากันอยู่ทั้ง
ติดก็บ่ได้
เห็นว่ากันอยู่ทั้งฟังผลมันนี่ก็บ่ค่อยจะมีขึ้นปานใดนะ
ค่ะ
เพราะว่าพระเพราะว่าคัน
ไม่
คันไปทั้งพุ่นเนี่ย คันผู้อยู่ในเมืองมันแม่นอยู่พระที่ไปอยู่ในเมืองน่ะ
น้ำไปรถเป็นยังล่ะเหรอ
<laughs> ผู้อยู่ในเมืองเขาเจ้าก็สิโทษติดอยู่นะแต่ว่ากัน คือจังปู่นี่ปู่บ่มักไปอยู่ในเมืองน่ะ มักไปอยู่ในภูในผาไปจังซั่นนะ
ผู้ใดสิมาหดต้นไม้ให้ปู่เนาะ
แม่ออกมันมีอยู่แล้ว
ได้ยินมา
แม่ออก
<laughs> เดี๋ยวปูเล่าก็หาสัญญาณต้องต้องหาสัญญาณโทรกลับมาได้ค่ะปู
ไว้คืน ปู
นะ
ขอจะเบียร์นะเป็นอย่างนี้
แต่ละ
นี่
มันบ่มีเบี้ยเด้
นี่สองเบียร์
ที่เอาไหมแค่เอาไหม
สาธุ
ยามนั้นก็แค่เอาไหมคันมันมีคันมันแม่น
จ้าเนี่ย ย่ำสีเนี่ยก่อนปูนี่เบี้ยหนึ่งนี่เบี้ยหนึ่ง
เออยัง เออก็แค่เอา
นั่นได้ของดีแล้ว
หนึ่งเลขหนึ่งคือเลขเจ็ดครับปู
เลขหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสองบอกปู
ศูนย์หนึ่งสอง
ปูเว้าคักแต่ที่งวดนี่คักแต่ที่เนี่ย
แต่ว่าตัวนั้น คันนั้นก็เอาลงล่างนั่นเลยล่ะอันหนึ่งสอง
คือคืองวดน่ะเนาะปูคืองวดปูว่ามั่นใจอยู่ลาง
มันมันมันสิ ยานยานมันไปทั้งล่างแล้วนะ แต่ว่าคันคำนวณแล้วแต่ว่าล่างมันนั่น มันบ่มีหนึ่งสินี่มันสิจังไหนบ่บ่รู้ อันนี้เรียกคำนวณเด้อนี่เด้อ
อันนี้เลขคำนวณเด้นี่
ปูว่านั่นนี่มีฟันบ่ค่ะ
นิมิตฝันมีอยู่
สี่เจ็ดนี่
นิมิตฝันมีอยู่นิมิตฝันน่ะ
เลขคำนวณ เขียนรถเลขคำนวณ
ปูนิมิตฝันว่าจังไดเนาะจับปู
นิมิตฝันว่าไปอันนั้น อันขับรถอยู่หม่องเก่าอยู่โรงงานนี่ล่ะ
คำนวณ
ขับรถแก้ไว้ ป้ายทะเบียนรถหัน ห้าหกหกแปด
ป้ายทะเบียนรถห้าหกหกแปด
อ่า แค่นี้ล่ะ
ขับรถไป เฮ็ดงาน
ขับรถแก้ไว้เออขับรถแก้ไว้นี่
ขับรถแก้
นั่นล่ะ
ฝันว่าได้ขับรถที่ขับปู
อ่าขับรถ
ทะเบียนรถ
ห้าหกหกแปด
ห้า หก หก
หก แปด
แปด
นั่นละ
ก็มาตัดเอาเนาะจ้า
เนี่ยตัดเอารถอยู่ในหัน เพื่อเพื่อมันก็สิออกข้อสอนี่ละ มันจะเป็นพ่อสอดิ
เขียนตัวหนังสือ
เออนั่นน่ะ มันจิตอย่างนั้น
หกหกหกแปด
แต่ละมีสี่คู่สำนั้นน่ะ
นะคะปู
เออมีสี่คู่สำนั้นเพราะว่าตัวหนึ่งมันเป็นเลขเป่าแล้วเด้
ค่ะ ก็หลายตัวฝันแต่ว่าที่ขึ้นกระดานนี่เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะปู
เลขคำนวณ เพราะว่ามันคำนวณ สามงวดใช่ไหมมันเข้าไหม
โอ้มันเข้ามาสามงวดที่ปู
เออ
ที่เฮาบ่ได้บ่ได้ลงคลิป
บ่แม่นสูตรบ่ บ่แม่นสูตรตำมั่วเด้สูตรตำมั่วมันหลายตัวโพดเข้าก็จริงอยู่แต่ว่ามันหลาย
แต่ว่า
บาดนี้สูตรสูตรใหม่นี่ ได้แค่ซ้ำนี่ล่ะ
สุด
ตัวนี้มันก็สิมีมันก็สิเป็นสามตัวคือกัน แปด สี่เจ็ด
ก็ปูตัดปูตัดออกมา
ตัวนี้ เออคือตัดออกมาแค่สี่เจ็ดเพราะว่างวดงวดก้อนหันมันเป็น
อืม
ห้าหกสี่ มันผดออกล้าง
ครับ
หกสี่เห็นไหมล่ะ
ครับ
บัดนี้เลขบนมันได้เจ็ดแปดเก้า งวดก้อนนะ
หมูหมดก่อน
เออ เพราะว่าอัน เดี๋ยวจะอัน ใส่เอาเอาสมมติตัวตัวนั้นมันเดี๋ยวก็จะเฮ็ดให้บ้าง จะเฮ็ดให้พร้อม
เอาอันนี้
ให้ไว้ให้ไว้พร้อมนี่
อืมเอาแผ่นใหญ่ๆมาปู
เอาง่ายๆคักๆนี่ปู
คันมันออกกันศูนย์หนึ่งสองนี่ งวดต่อไปคือซื้อตัวนี้เลย
อ่ะใส่ปู
อ่ะปูปูจะให้ไว้บ่ค่ะ
อ่า คันมันคันมันออกศูนย์หนึ่งสองนี่แต่ว่าสลับกันอยู่ในหันกระซัง
ปากกาปู
ค่ะว่าจะให้อยู่ในนี่แล้วจ้ะ
เนี่ยแต่ว่าอยู่ในหัน
ปูว่าซื้อต่อเลยงวดต่อไป
อ่าซื้อต่อเลย
ว่าปูไป
เพราะว่าอันเพราะว่างวด งวดก่อนมันออกกันศูนย์หกบ่
ค่ะ
ครับ
งวดนั้นออกศูนย์หกอ่ะ ศูนย์หก ยามนั้นเราก็ไปเฮ็ดเอาก็ได้ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่นี่งวดเมื่อกี้เนี่ย มันได้นี่เห็นบ่ มันออกศูนย์หกบ่
จ้า
นี่มันได้นี่เจ็ดแปดเก้านี่ งวดนี้มันเลยสิมานี่
นี่บ่เลขมา
อ่านี่เลขมันสิมานี่บัดนี้มันออก เลยเก้าออกแปดเก้ามันบ่
จ้า
แปดเก้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็มันออกอยู่ในนี่ นี่เห็นป่ะ ตัวนี้มันจะมาอันมันออกแปดเก้าเขาก็มาไล่มันก็ได้ตกตัวนี้คือเขา นี่ละ บานนี้หันงวดหนาก็มันออกอยู่ในสามตัวนี่เจ้าซื้อเลยนี่สามสี่ห้านี่
โอ้ตัวนี้ตัว
สลับกันอยู่ในนี่ละ
เลขที่ออกอยุดสุดนี่
เออ
ก็ให้เอาลงไปแมันบ่ค่ะปู
อ่า
เลขที่ได้ ผลลัพธ์เนาะ
อ่า นี่นะอันนี้งวดวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก ท่านว่าได้นี่ สอง
หนึ่งกับสิบหกอยู่ในหัน
เออหนึ่งวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
เดือนธันวา
นี่ เดือนท่านว่าเนี่ยเดือนน้ำเฮานี่ล่ะ
เป็นบนเป็นล่างบ่ปู
บนบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
ไปเจ้ามักลงล่างกับรถ นี่เพราะว่างวดงวดก่อนน่ะมันคำนวณมันได้อย่างที่ มันได้เจ็ดแปดเก้านี่ว่ามันออกเจ็ดแปดเก้า
โอ้เอา
เพราะว่างวดนั้นมันอันออกหนึ่งศูนย์หกกันว่า เขาก็เอาหกมาตั้ง เห็นไหม หกเจ็ดแปดเก้า บานนี้งวดต่อไปก็อันนี้ศูนย์หนึ่งสอง
โอ้ โอ้นับแบบนี้
นี่ศูนย์หนึ่งสองเห็นว่าตัวนี้มันเก่าเก่าเห็นว่านี่
ครับ
จ้า
เนี่ยมันสิออกมาสิอันนี้มันออกเจ็ดแปดเก้าเห็นว่า
เก้าศูนย์หนึ่งสอง
จ้า
ครับ
บานนี้เขามาเอาเก้าตั้งแล้วก็นั่นลงไปมันก็จะได้ศูนย์หนึ่งสองคือเก่า
จ้า
มาพี่น้อง เอฟ ซี เขียนไว้เด้อครับเอาไปเฮ็ดเองครับเบิ่ง
เบิ่งไว้เด้อ
เอาไปเฮ็ดเอา
เอา
เออเฮ็ดเอาเอง
ก็ได้
เลขคำนวณครับ
บ่แพงดอก บานนี้หันคันมันออกภายในสามตัวนี่ เจ้าก็มางวดวันที่สิบหกเจ้าก็ซื้อซุมนี้
ได้สองงวดเหมือนกัน
ถ้ามันออกตัวนั่น
บ่คันมันออกตัวนี้
โอ้ขันมาออกตัวเก่านี่
นี่คันมันออกตัวนี้
จ้าจ้า
ถ้ามันออกศูนย์หนึ่งสอง
เออ
อืม
ในนี่ก็สร้าง ศูนย์สองหนึ่งอีหยังก็สร้างสองหนึ่งศูนย์ก็ตามมานะ
อืม
เจ้าก็มาไล่คือเก่ามันก็จะมาตกตัวนี้คือเก่าน่ะ
อืม
ตกตัว สามสี่ห้านี่คือเก่า
จ้า
วันที่สิบหก
สมมุติเนาะค่ะปู
อ่า
สมมุติเนาะค่ะ สมมุตินะคะ งวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่า
ถ้าหวยออกอยู่ศูนย์หนึ่งสองหรือว่าสองหนึ่งศูนย์คืออยู่ในนี่หรือว่าออกศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
เออขัดศูนย์หนึ่งสอง เอออยู่ในนี่ละ เออ
งวดวันที่สิบหกธันวาเอาตัวนี้เลยสามสี่ห้าเนาะ
เออ เอาตัวนี้เอาตัวนี้เลยนี่เออ
สามสี่ห้า
ค่ะปู
คือเอาตัวนี้เลย
ทันที
นะ
อืม
สูตรปูแพงบ่ได้ซื้อครับ
บ่บ่แพงหัวตา
ของก็
เฮ็ดสามงวด
ถือทั้งสามงวด
เออมันเข้ามาสามงวดไหม
เข้ามาสามงวด
เราก็บ่ได้กลับพร้อมเลย
ตรงๆเลยติปู
เออตรงๆเลย นั่น ในพาสปอร์ต อาทิตย์หนึ่งบอกให้ได้
ครับประมาณอาทิตย์นึง
เนาะ อาทิตย์หนึ่งก็สิประมาณวันอยู่ บึงกาฬ
โอ้ไปทั้งคุณ บ่ได้ไปทั้งหนองคาย
บ่
ไปข้ามบึงกาฬ
ทางบึงกาฬไปทำไปท่าแขกนี่
ไปจักรูปละปู
นะผู้เดียวนี่ละ ก็จะไปเอา